เราพยายามตอนนี้วงมันจะแคบลงเรื่อยๆแล้วมังกร หลายตัวนะ นะครับและพื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านโดนพุ่งมานะครับเดี๋ยวจะไปโทษมังกรเขา นะครับกรรมการเขาวางงานไว้ดีนะครับแต่ด้วยความเคารพนะครับเราก็อยาก บอกพี่น้องนะครับขอพวกเราสักนิดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวท่านดูนะว่ามันแรงจริงไม่แรงนะ นี่นะ เราทำการแสดงเราจะรู้นะครับพื้นที่ของเรานะครับเราขอนิดหนึ่งด้วยความเคารพนะครับ เพราะว่ากรรมการปีนี้บอกชุดใหญ่จริงๆลุงชัย หาทีไรไม่เคยผิดหวัง ขอบคุณทางด้านคณาจารย์ทุกท่านของเอกอสารปู่ย่าหนองบัวลำพู กึกก้องกังวานไกล สู่ปัตตภี สุดยอดกับผลงานทางด้านการแสดง ร้อยแปดผู้ยิ่งใหญ่แห่งเขาเหลียงซาน หลังจากจบนี้เดี๋ยวชมลุงชัยมงคลต่อแล้ว เพราะเอกกรเดินทางมาไกลครับ ขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านครับ เราก็ถือว่าด้วยความเคารพกัน อาจจะรู้ไม่มาก นะครับแต่ว่ารู้เยอะ ในศาสตร์ของทางด้านการแสดงเองก่อ เจ้าเขาดำ เจ้าเขาแดง พระตีหลง เราผู้กล้าหรือว่าเจ้าโง่ ร้อยแปดผู้ยิ่งใหญ่แห่งเขาเหลียงซาน เราบรรดาผู้กล้า ขึ้นสู่ปกป้องปัตตภีเดินทางเข้าสู่เมืองหลวง นี่คือตำนานของร้อยแปดผู้ยิ่งใหญ่แห่งเขาเหลียงซานซึ่งหายากมาก เผอิญผมได้ตำราในการแสดงถวายองค์สมเด็จพระเทพที่คณาจารย์จากประเทศจีนได้มอบตำราเอกกอนั้นจึงได้มีโอกาสเรียนรู้และ เป็นอีกคนหนึ่งที่ มีโอกาสเอกกอหลายๆคณะให้ ผมได้ร่วมกันวิพากษ์วิจารณ์ในศาสตร์ของเอกกอ ศาสตร์ดีๆชาวจีนยกย่อง ร้อยแปดผู้ยิ่งใหญ่แห่งเขาเหลียงซาน นำพาความสงบ ไล่พวกผีปีศาจ อัญเชิญเราบรรดาทวยเทพ ก็บอกหลากหลายขุนนาง จะเป็นชาวบ้าน ที่โดนขุนนางชั่วนั้นกลั่นแกล้ง เราจะสังเกตการแต่งตัว หรือจะเป็นอามาตย์ข้าราชบริพารหรือจะเป็นพระ เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งของ ร้อยแปดผู้ยิ่งใหญ่แห่งเขาเหลียงซาน ศาสตราวุธของแต่ละคน สีไม้ลายมือ เขาบอกความเร็วเหมือนสายลม แม้แต่ภูผาก้อนอิฐสูงใหญ่ เหล่าผู้กล้านั้นพังทลาย ด้วยวิทยายุทธอันแก่งกล้า เดินทางเข้าสู่เมืองหลวง โดยมีเจ้างู คอยบอกสัญญาณ เมื่อเจอเหล่าทหาร เพราะว่าเข้าในเมืองหลวงมันเป็นหลายชั้นต้องแปลงหน้าหรือว่าแต่งตา ที่ให้พวกผีปีศาจนั้นกลัวแต่บางทีนั้นทหารนั้นจำหน้าได้ว่า เอ๊ะคนนี้ที่เราจับตัวไปจองจำ แต่ได้หนีตัวขึ้นไปอยู่บน เขาเหลียงสัตว์เจ้างูพอรู้และสังเกตซึ่งมีไหวพริบได้ไวจึงได้สลับขุนนางผู้นั้นให้สลับสับเปลี่ยนเมื่อทหารหันไปเจอเอ๊ะมันไม่ใช่คนนี้ที่เราเจอเจอ นี่คือศาสตร์ของ ร้อยแปดผู้ยิ่งใหญ่แห่งเขาเหลียงซาน นะครับขออนุญาตนิดหนึ่ง มันแรงจริงเนี่ยผมบอกนะครับเมื่อคืนแสดงที่ อ่าพระอาจารย์แห้วหมอดูเทวดาเมื่อคืนบอกโอ้โหทะลุ ทะลุหลังคานี่ นะ เรากันไว้ก่อนครับกันไว้ก่อน เพราะว่าบางทีเราอยากให้ขอได้ความเคารพจริงๆครับ นะผมขนาดผู้พากย์ผมยังต้องอยู่ห่างๆเลย อ่าน้องๆหนูๆครับเราดู นะครับเราดูในรูปแบบของการแสดงนะครับผู้ที่เล่นเขาจะรู้ว่ามันอันตรายยังไงตรงไหนกรรมการเป็นห่วงครับเราอยากให้ท่านดูอย่างสวยงาม ได้อย่าว่าพวกเรานะ เดี๋ยวท่านดูแล้วท่านจะรู้ว่าโอ้โหมันแรงมากไฟพะเนียงนี้ ปากรต้องใช้สถานที่ อ่าเอาพอประมาณพอประมาณ เออเอาพอประมาณอยากให้ดูไกลๆเพราะว่ามังกรเนี่ยเขาวิ่งเต็มที่วันนี้ สถานที่สวยงามครับ เราดูนะครับเอ็กคอร้อยแปดคนเขายังใช้สถานที่แบบนี้ นี่คือเราคณาจารย์ เอกอสารปู่ย่า หนองบัวลำพู กราบขอบพระคุณครับสุดยอดแห่งตำนาน เสียกองก็ก็ นี่คือ ระดับอาจารย์นะผู้ตีกอง แม่ดู ถ่ายทอดวิชา เอ้ย ขอเสียงตบมือดังๆหน่อยโอ้โห นี่ ขอบคุณเสียงตบมือ โอ้โหไม่ลุกกินอะไรเลย แรงดีจริงๆคนนี้เป็นถึงระดับอาจารย์นะครับที่สั่งสอนลูกศิษย์มากมาย นะครับวันนี้ คณะกรรมการกราบขอบพระคุณสิ่งดีๆครับงานเฉลิมฉลองตุงถวงมาประจำปีนะครับเราก็มีโอกาสนะ ครับผมโอ้โหสาธุ เป็นเกียรติจริงๆเลย ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมาก นี่นะครับ เล่นผ้าพันคอที่มีคุณค่า นะครับขอบคุณทางด้านคณาจารย์ด้วย นี่ครับเป็นท่าไม่สุดยอดนี่ไม่ได้นะโอ้โห และครั้งนี้ ขอจูงมืออันสูงเกียรติครับติดตามผลงานของ ลูกชัยมงคลครับ ขอบคุณทางด้านเครื่องเสียงด้วย นะวันนี้อ่ะพอครับพอครับแค่นี้หยุดเลย ผมจะรักการไว้ตรงนี้แล้ว ผมอยากให้เข้าไปเล่น อ๋อราชสีห์มงคล ขอบพระคุณครับทีมงานหมอลำเสียงที่หกนกพงศกร และขอบคุณทางด้านเต่าโก้ และทางด้านเฮียบอย นะครับและคณาจารย์ของศาล นะครับเอกอปู่ย่าหนองบัวลำพู พัฒนาและสร้างสรรค์ ราชสีห์มงคลครับ ผู้ที่สร้างตำนาน สิบไร่ แห่งตลาดภู เต้สิทธิ์มือครู กำกับการแสดง เด็กไฟแรงครับที่พัฒนา สู่ความเป็นสากล หนึ่งในตำนาน สีอีกมากมายครับวันนี้ ขอบคุณเสียงดังฟังชัดครับ เพราะว่าเสียง แบบนี้ต้องแข่งกับของสิงโต มาแล้วไปตบมือขอให้เป็นเศรษฐี โอ้โห ฉายา มังกรยาวๆเป็นสิงโตมังกรที่มีงานมากที่สุดในประเทศไทยหนึ่งอาทิตย์เต็มครับพวกเรายังไม่ได้กลับบ้านเลยพรุ่งนี้หลังจากเสร็จที่นี่ เดินทางต่อระยองครับ นี่ครับหนึ่งอาทิตย์เต็ม โอ้โห ยาวยาวกู หมดหรือยังเนี่ย รถสี่คันน้องแตงกวาบายบายหน่อยโอ้ย ลูกหลานใครกันบ้างวะเนี่ยเอ้ย โอ้ย น้องแตงกวาเขาดังในติ๊กต็อก น้องแตงกวายิ้มหน่อยโอ้โหดูมันยิ้ม ฟันหล่อเสื้อ เฮ้ยมา ว่ายังไง น้องกัปตันน้องกัปตันยกมือหน่อยน้องกัปตันเอ้ยสุดยอด โอ้โหมีไหวช้างด้วยลูก เออเอ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ ขอบคุณข่าวนัดคณะกรรมการ วันนี้ สายงานของลูกชัยมงคลครับรวมกันที่นี่ ไม่ได้แยกย้ายไปไหน จัดเต็มทุกระบบ กราบขอบคุณคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่นะครับกู้ชีพกู้ภัยนะครับที่ คอยดูแลพวกเรานะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่ง นี่นะครับ โอ้โห ยาวยาวจริงๆและถ้ามีโอกาสเดินทางไปกรุงเทพมหานครนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กราบไหว้องค์สมเด็จพระเจ้าตากสิน